ชื่อเขาเรียกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆก๋วยจั๊บเวียดนามก๋วยจั๊บอุบลนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ย่าจะมาชวนทำก๋วยจั๊บญวนกันค่ะก๋วยจั๊บญวนเนี่ยเขาทำง่ายนะคะทำง่ายกว่าก๋วยจั๊บไทยเยอะก๋วยจั๊บไทยเนี่ย เครื่องปรุงเขาจะเยอะกว่าเครื่องนู่นเครื่องนี่ก๋วยจั๊บญวนเห็นไหมคะวัตถุดิบเขามีแค่นี้เอง ปกติเขาจะใช้ไอ้นี่ค่ะกระดูกหมูย่าใช้กระดูกอ่อนนะคะเป็นกระดูกอ่อนที่แบบ ทานได้หมดเลยอะค่ะ นะคะแล้วก็ในน้ำซุปอะเดี๋ยวเราก็จะใส่กระดูกหมูไปนะคะรากผักชี รสดีค่ะรสดีน้ำตาลทรายผงชูรสซีอิ๊วขาวพริกไทยแล้วก็กระเทียมล้างแล้วนะคะกระเทียมแล้วก็ ใส่ปรุงไปพร้อมกันเลยนะคะเสร็จแล้วพอเขาเดือดแล้วเราค่อยใส่หัวไชเท้าค่ะ ให้เป็นน้ำซุปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงกันนะคะมาปรุงว่าเป็นก๋วยจั๊บญวนเนาะ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวค่ะเป็นพริก คั่วกึ่งพริกทอดอะค่ะแล้วก็น้ำส้มดองแค่นั้นเองเราไปต้มน้ำซุปกันเลยค่ะย่าตั้งน้ำซุปรอแล้วค่ะย่าตั้งน้ำร้อนรอแล้วค่ะค่ะเพื่อนๆอันดับแรกเราก็ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ พึบ เดี๋ยวเขาเดือดเราก็ค่อยช้อนฟองออกเนาะเสร็จแล้วก็นี่ค่ะเครื่องปรุงที่ย่าตักไว้นะคะ แล้วก็พริกไทยเราไม่ต้องโรยแล้วค่ะเดี๋ยวเราใส่ไปอย่างนี้เลยเป็นพริกไทยเม็ดบุหยาบนะคะแล้วก็กระเทียมไม่แกะเปลือกนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวใส่ไปทีเดียวเลยค่ะแล้วเดี๋ยวตามด้วยรากผักชีค่ะเดี๋ยวเราค่อยช้อนฟองออกค่ะ ค่ะฟองเขามีเรื่อยๆเราก็ช้อนออกเรื่อยๆนะคะเพื่อให้น้ำซุปเราใสนะคะแล้วก็ เคี่ยวไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเราจะเปื่อยนะคะ พึบ เพื่อนๆ กระดูกเราเปื่อยแล้วนะคะเราก็ตักมาแบ่งมาค่ะเพราะว่าเราจะต้มเป็นหม้อนะคะเพราะว่าถ้าเราเอาเส้นก๋วยจั๊บใส่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกอะไรอะ เราต้องทานให้หมดทั้งหม้อค่ะเดี๋ยวเขาเสียค่ะ ทีนี้เราก็จะต้มเฉพาะทานใช่ไหมคะ แล้วก็ เราก็ ตักเฉพาะหมูมาแล้วค่ะแล้วก็ใส่หมูยอนะคะชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ เพื่อนๆเส้นนะคะเรามีเส้นสดนะคะย่ามีเส้นสดแล้วก็เส้นแห้งแค่ย่าจะบอกว่าถ้าเส้นแห้งเนี่ยเราต้องแช่น้ำเขาให้นิ่มก่อนนะคะค่อยเอาไปต้มทีนี้เราก็จะใช้เส้นสดนะคะเพราะว่าเราแค่ล้างแป้งมันออกนี่ซาวค่ะ ล้างเอาแป้งมันออกนะคะ นี่ แค่นี้เองค่ะแล้วเราก็เอาลงไปต้ม ในหม้อเราเลยค่ะนี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราใส่เส้นไปแล้วนะคะอันนี้เขาเรียกเส้นเปียกนะคะเส้นเปียกแล้วก็เราต้องดูถ้าเราจับดูว่านิ่มหรือยังหรือว่าชิมนะคะเขาจะต้มง่ายกว่าเส้นแห้งนะคะนี่ เดี๋ยวรอเขาเดือดแล้วเราก็ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะชื่อเขาเรียกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆก๋วยจั๊บเวียดนามก๋วยจั๊บอุบลนะคะ เยอะแยะมากมายแล้วแต่ท้องถิ่นเขาเรียกกันนะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะถ้าเป็นของไทยก็จะใช้กระเทียมเนาะถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นทางนู้นเขาจะเป็นปากหม้อจะเป็นอะไรก็ช่างเขาใช้หอมเจียวหมดเลยค่ะ ส่วนไปทางอุบลนั่นนะคะ เพราะว่าเขาได้วัฒนธรรมการกินของเวียดนามค่ะก็ ประมาณนี้เลยนะคะส่วนรสชาติพอเหมาะที่ย่าให้ไปเลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ อร่อยค่ะเขาเป็นเส้นสดนะคะเส้นเปียกอะค่ะไม่ใช่เส้นแห้งนะคะเขาเรียกเส้นเปียกหมายถึงว่าเส้นที่เขาไม่ได้เอาไปตากแห้งแล้วแต่เราจะเรียกนะคะขอบคุณนะคะที่ดูย่าจนจบเลยแล้วเอาไปลองทำกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่านะคะส่วนชามนี้เป็นของย่าค่ะขอบคุณค่ะ